ตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาที่อยู่กับน้องๆมันมีแต่เด็กๆหมดเลยเป็นยังไงบ้างน้องๆในสายตาของพี่ไมค์ในช่วงที่ไม่มีฟุตบอลเตะจนถึงทุกวันเนี้ย
ก็ดีขึ้นนะพี่ผมว่าทุกคนมันก็มีระเบียบวินัยขึ้นแล้วก็
อืม อืม
ขยันขึ้นอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขขึ้นนะผมว่าเห็นทุกคนมันยิ้มมันหัวเราะมันไม่ค่อยมีใครที่แบบมาแล้วมันเครียดอะไรเงี้ย
<chuckles> อืม
ก็เวลาซ้อมผมก็เห็นว่ามันก็จริงจังขึ้นมันก็พัฒนาขึ้นในบางคนอะไรเงี้ยผมก็มองโดยรวมๆว่ามันดีขึ้นดีขึ้นมากครับ
ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าไม่ค่อยมีใครคุยด้วยเท่าไรเพราะเราอายุห่างกันตอนนี้คุยเยอะยัง
ครับ ก็เยอะนะพี่ส่วนมากก็ทั้งทีมแหละพี่ก็คุยกันได้หมดอะไรเงี้ยผมก็เป็นคนเฮฮาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเข้ากับคนง่ายใครมาใหม่หรือว่าอะไรก็พยายามเข้าไปคุยเข้าไปทุกคนมันก็เล่นด้วยกันหมดได้ครับไม่มีใครถือใครอะไรเงี้ย
<laughs> เออ หลังๆเวลาลงทีมได้เห็นไมค์ก็น่าจะแบบตายตัวกับเซนเตอร์แล้วแหละชอบไปแล้วหรือยังตำแหน่งนี้
ก็ชอบนะพี่มันก็ซึมซับแล้วก็โอเคอะพี่ก็เล่นง่ายด้วยอะไรเงี้ยก็ซ้อมไปนานมันก็เล่นแล้วมันก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นมันก็ตอนนี้ผมว่าก็โอเคในตำแหน่งนี้แล้วครับ
<chuckles> เออ อืม ครับเพราะว่าในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัดเกมน้องๆเยอะเลยฉัตรพีม
ใช่
โอ๊ตสรวิทย์อะไรก็ตัดเล่นได้โจ้ก็ได้
ใช่ ใช่ครับตอนนี้เยอะมากกลาง
นะ ครับเราถอยไปอยู่หลังดีกว่านะ
ครับ ครับผมให้น้องๆเล่น
จะได้วิ่งน้อยๆหน่อย
ใช่พี่ให้น้องวิ่งไล่ <chuckles> เราเก็บอย่างเดียว
ครับ
ครับผม
ที่ผ่านมาโค้ชซ้อมหนักมากเป็นยังไงบ้างกับตัวของไมค์เองที่แบบมันไม่มีโปรแกรมความฟิต90นาทีให้เห็นบ่อยๆอะแต่ว่าก็ซ้อมหนักอะ
ก็เป็นบางครั้งมันก็ล้าบางวันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีเล่นเล่นฟิตเนสด้วยแล้วก็พอเล่นเสร็จเราต้องมาวิ่งในสนามต่ออะไรเงี้ยมันเหมือนมันต่อเนื่องบางทีแบบ
อืม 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 เออ
มันก็ล้าครับเพราะว่าเล่นฟิตเนสมันก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักเพราะว่าเพิ่มเหล็กเพิ่มอะไรเข้าไปอะไรเงี้ย
เออ
มันก็เริ่มที่แบบล้าขาบ้างแล้วก็เวลามาวิ่งมันก็เน้นพวกเรื่องการ
ครับ อืม
speed อะไรเงี้ย
อืม
มันก็เหมือนใช้พวกต้นขามากๆอะไรเงี้ยบางคนมันก็ตึงส่วนมากจะตึงกันมากกว่าพี่ก็ทุกคนนะผมมองว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวอะไรเงี้ย
อา ครับ อา
มันก็เกิดจากการเราซ้อมหนักด้วยแต่ว่าเวลาตอนเราไปลงทีมอุ่นเครื่องอะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันก็เหมือนร่างกายมันแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ย
ตัวเราเบาเบากว่าทีมอื่น
ใช่แต่โดยรวมแล้วผมก็มองว่ามันก็ช่วยให้ร่างกายเรามันแข็งแรงขึ้นนะครับ
ครับยิ่งแบบซ้อมหนักเราอายุเยอะกว่ามันอายเด็กไม่ได้นะ
<chuckles>
หรือยอมอายดีกว่า
ใช่ก็ไม่อะพี่เพราะว่า
<laughs>
น้องทำอะไรได้พี่ก็ต้องทำได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นเหมือนตัวอย่างให้น้องด้วยอะไรเงี้ยพี่ไม่ใช่ว่าเออเราจะแบบไม่ทำเลยอะไรเงี้ยมันก็ดูน่าเกลียดใช่พี่
ดี เออ นะ นะครับ อืม เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราต้องไปอยู่แคมป์นะใครจะนอนกับพี่ไมค์ก็ระวังตัวหน่อย
ก็ใช่พี่ก็ตอนนี้
<laughs>
ใครนอนผมก็ไปหมดครับ <chuckles> ดูแล้วเขาจัดให้ผมนอนคนเดียวแล้วมั้งเขากลัวน้องๆจะหนีจากทีมไปอะไรสู้เอาผมไปคนเดียวดีกว่าอะไร
นะ <laughs> เออ